สวัสดีวันนี้เรามาทำกุ้งอบวุ้นเส้นกัน น้ำตาลทรายซีอิ๊วขาว น้ำมันหอยซีอิ๊วดำพริกไทย เกลือ ผงปรุงรสน้ำเปล่า โคเลโคเลให้เข้ากันแช่วุ้นเส้นลงไปเลยจ้า ตั้งหม้อเลยจ้ะ น้ำมัน หมูสามชั้น โคเลโคเลนิดนึง รากผักชีกระเทียม พริกไทย ขิง ผัดให้เข้ากันเลยนะ ใส่เห็ดหอมลงไป เรียงกุ้งให้สวยงาม วุ้นเส้นมาจ้ะ อบ 20 นาที หอมแล้วตอนนี้โรยขึ้นช่ายไปเลย ปิดฝาไว้แป๊บหนึ่ง สวยงามมาจ้า พร้อมเสิร์ฟแล้ว ตอนนี้หอมมากเลยนะ ตักกุ้งไปจุกๆ อร่อยมาก ฉ่ำมาก ต้องลอง